ย <laughs> สิไปซ้ายนี่ สิไปเยี่ยวบ่ สิไปเยี่ยวจิ <laughs> เออ ห้องน้ำคือสิบ่ว่างดอก เออ โอ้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  <laughs> โอ้ย ก้าวยาวจังนะ <laughs> ก้าวยาวโพด
โอ้ย หลักเก่าว่าเดียวเนาะ เจ้าก็ได้
เหี่ยออกบ่ <laughs> เหี่ยย่อยแล้ว เสร็จงานแล้วครับ เสร็จงานแล้วครับ เสร็จงานครับ <laughs> ว่าสิไปเยี่ยวบ่ทันแล้ว เสร็จงานแล้วครับทีนี้ครับ มื้อนี้
แพรวน้องพราวสิ
เดินทางต่อบ่ครับมื้อนี้ เดินทางต่อไปทางไหน
เชียงยืน
เชียงยืน มหาสารคาม
บ้านนั้นผมก็จำ
ช่วงบ่ายแม่นบ่ครับ ช่วงบ่าย
ช่วงบ่ายครับ ช่วงบ่าย พี่น้องเอฟซีทางคุณกะ
โอ้
พ้อกันเด้อ
ครับ เอฟซีทาง
ทางเชียงยืน
เชียงยืน มหาสารคาม พบพ้อกันครับ ช่วงบ่าย 3 โมง
ประมาณบ่าย 3 โมง
ครับ มื้อนี้เฮามาทำการแสดงอยู่ที่บ้านนาบัวครับ มื้อนี้มานาบัว
อ๋อ มื้อนี้นาบัว
ครับ ถ้าตอนแรกเนี่ย พ้อกันครับ มหาสารคามนะครับ เชียงยืนครับ เสร็จจากนี้เดินทางต่อครับ พบพ้อกันครับ งานต่อไปครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม